กราบสวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับผมในวันนี้ก็อยู่กับช่อง BoonpieTV กันอีกแล้วนะครับ ซึ่งในวันนี้เราก็อยู่กันใน map ที่ชื่อว่า Natural Disaster Survival นะครับผมหรือว่าแมพหนีภัยพิบัตินั่นเองนะครับ ซึ่งในวันนี้เราก็จะมาเล่นแมพนี้กันนะครับผมโอเค เดี๋ยวไปดูกันเลยว่าภัยพิบัติต่อไปของเรานั้นจะเป็นอะไรนะครับผม แต่ก่อนไปดูฝากทุกคนช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่อง BoonpieTV กันด้วยนะครับ พร้อมแล้วไปดูกันเลยไป ตอนนี้ก็รอรอบใหม่ไปก่อนนะครับผม ก็ เดี๋ยวดูอันปัจจุบันก่อน อันปัจจุบันที่เขากำลังเล่นกันอยู่เนี่ย มันก็จะเป็นชิงช้าสวรรค์นะ เดี๋ยวเรารอรอบใหม่กันนะครับผม ว่ารอบใหม่นั้นมันจะเป็นอะไร โอเค จะเริ่มรอบใหม่แล้วนะครับผม มายัง โอ้ <laughs> มีคนตกแมป มีผู้ใหญ่ใจดีตกแมปรอบต่อไปเป็น Sunny Ranch โอเค มารอบต่อไปกันทุกคน รอบนี้ก็ ต้องดูภัยพิบัตินะคะว่าแบบภัยพิบัติมันคืออะไร แต่ว่าตอนนี้เขายังไม่บอกก็ ต้องหาที่แบบหาที่หลบไว้ก่อนนะผมว่าขึ้นไปสูงสุดอะมันก็คงไม่ปลอดภัยและอยู่ล่างสุดมันก็คงไม่ปลอดภัยนะครับ ดังนั้นเราก็อาจจะต้องอยู่ที่ที่มัน พอจะ หลบได้ นะครับผม เดี๋ยว ลองขึ้นมาตรงนี้ก่อน นะถ้ามันแบบมีภัยพิบัติอะไรก็ค่อยลงไป น่าจะดี เดดลี่ไวรัสเฮ้ยไวรัส มันจะมาข้างบนหรือข้างล่าง ไม่แน่ใจ ผมไม่ได้เล่นแบบนี้มาสักพักแล้วนี่ไงนี่ไงไวรัสนี่ไงนี่ไงทุกคนไวรัสเนี่ยไวรัสมันมาแล้ว โอ้โห ทำยังไงดี ไวรัสมันมาแล้ว เดี๋ยวลองตามคนไปก่อนแล้วกัน ไวรัสมาแล้ว เฮ้ยมันมีไวรัสตรงนี้หรือเปล่า ใช่ปะ ขึ้นข้างบนไป อาจจะมีไวรัส ดังนั้น เราจะขึ้นดีไหม ไม่ขึ้นดีกว่า นี่ไงไวรัสอยู่นี่ เนี่ยไอ้ม่วงๆอะทุกคนไวรัส นั่นไงมีคนตายละป้า ไหนๆเดี๋ยวลองขึ้นไปดิจะซูมแต่ผมขอซูมออก ยังรอดอยู่นะ ตอนนี้มีคนที่ ตายไปยังนอกจากป้าป้าเมื่อกี้ <laughs> ผมว่าอยู่ตรงนี้แหละน่าจะไม่มีไวรัสโอเครอดแล้ว นะผมรอดละ รอบนี้คนรอดเยอะอยู่เพราะว่ามันไม่ยากนะผม ถ้าเป็นแบบ คือถ้าเป็นแบบสึนามิอ่ะคนจะรอดน้อยหน่อยนะทุกคน โอเค รอบต่อไปคือ ชิงช้าสวรรค์ Rainbow Ride โอเค เดี๋ยวเราไป รอเข้าแมปกันเลย โอเค มาละ เราก็ไปนั่งชิงช้าสวรรค์ก่อนแล้วกันนะทุกคน โอ้นี่อันนี้นี่อันนี้ โอ้โห ไม่ทันไม่ทันไม่ทัน จะทันไหมจะทันไหมโอ้ยโอ้ยโอ้ยไม่ทันไม่ทัน เฮ้ย เอาอันนี้เอาอันนี้เอาอันนี้เอ้ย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 คุณผู้หญิง อันนี้ไม่ทัน โอ้โห โคตรยาก โอเค ได้นั่งกับคุณผู้หญิง เขาชื่อตูนี่อ่ะ เขาชื่อตูน 1 ขวบ <laughs> เขาชื่อตูนวันวาย โอเค ระหว่างนี้เราก็นั่งชิงช้าสวรรค์ Flash Flood Seek high and stable ground โอ้ไม่นะ เดี๋ยวผมว่าต้องออกแล้ว ผมว่าต้องออกแล้วไม่งั้นไม่รอด แต่ถ้าเราออกตอนนี้มันก็คงตายอ่ะ ดังนั้นเราจะอยู่ก่อน อยู่ก่อน อยู่ก่อน แล้วเดี๋ยวออก เดี๋ยวโอ้ยชิงช้าสวรรค์นี่ก็ช้ามากเลย เดี๋ยวผมจะออกเลยดิ ไม่ดิแต่ออกแล้วมันตาย ออกแล้วมันตายอย่าออกเลย เฮ้ยนั่นไง นั่นไง นั่นไง มัน ไม่รอด ไม่รอด ตูนวันวายก็ไม่รอด <laughs> ตูน1 ขวบก็ไม่รอด โอเค เรามาดูกันว่าคนรอดเท่าไหร่ คนรอดคือน้อยมาก 2-3 คน 3 คนจริงด้วย <laughs> คนรอด3 คนรอบนี้ เดี๋ยวเล่นอีกสัก3 รอบ เดี๋ยวรอรอบต่อไปกันเลยนะผม นี่ไงป้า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  <laughs> Happy Home next map ก็คือ Happy Home นะครับ ก็เป็นในบ้าน โอเค เดี๋ยวไปหาที่ก่อน คือเราไม่ควรขึ้นไปบนสุดนะฮะ เพราะฉะนั้นเราจะอยู่กลางๆก่อนแล้วกัน กลางๆอะไรนี่มันบนสุดแล้วเนี่ย <laughs> ดังนั้นถ้าอยู่ข้างล่างมันก็คงไม่ปลอดภัย อยู่ข้างบนก็ คงไม่ 100% ไม่เป็นไร อยู่ข้างบนก่อน อยู่ข้างบนก่อน อย่างน้อยถ้าทุกคนตายเราก็ตาย <coughs> เฮ้ย ภัยพิบัติคืออะไร เมื่อกี้ไปกินน้ำมา <coughs> ภัยพิบัติคืออะไรเนี่ย โอ้ ภัยพิบัตินี้ เราน่าจะต้องอยู่ข้างบนนะ ผมว่าอยู่ข้างล่างไม่รอดอะ คือมองไม่เห็นอะไรเลยตอนนี้ <laughs> แทบมองไม่เห็นอะไรเลย อยู่ตรงนี้ดีไหม เฮ้ย แล้วพวกคนที่อยู่ตรงนั้นเขาขึ้นไปยังไง ไม่มีที่กระโดด เอ้ย เฮ้ย ข้างล่างมันพังแล้วเหรอ เราควรอยู่ข้างล่างหรือข้างบน ผมว่าออกไป จะโดนไหมอะ โอ้ ของในตึกมันเริ่มพังแล้วทุกคน ไหนๆเดี๋ยวดูก่อนอันนี้ไงตูน โอ้ ตาย ไม่รอด ไม่รอด ผมไม่รอด อ้าวทำไมคนตายมีแค่นี้ ผมไม่แน่ใจว่าผมชนะกี่รอบ โอเค เดี๋ยวเราจะเล่นอีก2รอบนะผม เป็น5รอบ ต่อไป next map ก็คือเป็น Modest Headquarter นะ อ๋อ เป็นตึก Roblox นะครับ ควรอยู่แบบประมาณตรงนี้ทุกคน เนี่ยอยู่ไงเฮ้ย มันเดินข้ามตึกได้เพิ่งรู้ ผมไม่ได้เล่นแบบนี้บ่อยนะ ข้างบนสู่ ผมว่าอยู่ตรงนี้แหละ เดี๋ยวอยู่ตรงนี้ก่อน แล้วเดี๋ยวถ้าแบบมันมีอะไรที่ข้างล่างมันมีปัญหาขึ้นมาเดี๋ยวค่อยขึ้น เช่นทอร์นาโด มั้ง โอ้ โอ้ มัน ภัยพิบัติคืออะไร ต้องลงล่างอะต้องลงล่างใช่ไหม ผมว่าข้างบนน่าจะไม่รอดแล้ว Disaster warning คือ walk away get away from the volcano โอ้ โอ้ ไม่นะ เราห้ามอยู่ใกล้ใกล้ตรงนั้นเออตายอีกแล้ว มาดูกันว่าป้าป้าจะรอดไหม ป้าป้าก็ไม่รอดเหมือนเดิม ซึ่งผมก็ไม่รอด โอเค เดี๋ยวเราไปดูรอบต่อไปกันเลยว่ามันจะเป็นอะไร ตูนวันวายก็ยังอยู่ ใช่ไหม เขาชื่อตูน ใช่ใช่เดี๋ยวนะ next map launch land อันนี้ยานอวกาศ ขึ้นไปข้างบนก่อน อันนี้ผมคิดว่า ขึ้นไปข้างบนก่อน แต่ว่า ลองขึ้นบนสุดดูก็ได้นะ เพราะว่าผมไม่ขึ้นบนสุดแล้วตายทุกรอบเลย <laughs> เดี๋ยว ลงไปที่ยานอวกาศ จะดีไหมอะ น่าจะดีนะ โอ้โห แต่ตอนนี้คือแบบ โอ้โห โอ้โอ้ตาย โอ้โห ร้อน <laughs> I dead every time ร้อน โอเค ก็ประมาณนี้นะผม เล่น5รอบ ตาย4เล่น5ตาย4รอด1โอเค เพราะฉะนั้นคลิปนี้ก็คงมีประมาณนี้นะผม ก็ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ช่อง BoonpieTV กันด้วยนะผม แล้วก็เดี๋ยวเจอกับคลิปใหม่นะครับ สวัสดีครับ